ขออนุญาตวิเคราะห์การเมืองนะครับ หลังจากฟัง อภิปรายแถลงนโยบายของ นายกอนุทินนะครับ ก็ ดูจากข้อมูลนะครับที่ทาง ฝ่ายค้านนะครับที่ทางพรรคประชาชนนะครับนะได้อภิปรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์นะครับนะคุณรังสิมันต์โรม คุณไอซ์รัชนกนะครับ แล้วก็ยังจะมีเกี่ยวกับหมอวโยนะฮะแล้วก็หลายคนสสอิทธิพลนะครับนะผมผมมองว่านะครับนะ การเมืองนะครับบ้านเราเนี่ยครับนะจาก เอ็ม โอ เอ ของคุณอนุทินกับทางพรรคประชาชนเนี่ยนะครับว่าสี่เดือนถูกไหมครับนะคุณอนุทินก็รู้สึกว่าจะเริ่มนับหนึ่งวันพรุ่งนี้จนไปไปไปยุบสภาน่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมใช่ไหมครับข่าวออกมาเป็นอย่างนั้นแต่ผมดูจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเนี่ยนะครับนะผมว่าไม่ไม่ถึงนะครับนะผมเชื่อมั่นว่าน่าจะมีการยุบสภาก่อนปีใหม่นะครับนะเพราะว่าดูท่าทางแล้วว่ารัฐมนตรีของท่านอนุทินนี่แผลเยอะนะครับนะแผลเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ จะคือถ้าถ้าจิ้มถ้าไล่ไปจริงๆนะผมว่าถ้าถึงขั้นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยทั้งทั้งแดงทั้ง ส้มเนี่ยนะครับนะถ้ามีข้อผมว่าเขามีข้อมูลเพียงพอที่จะ ลงมติไม่ไว้วางใจได้แล้วมันก็จะกระเทือนไปจนถึงนายกอนุทินนะครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยนายกอนุทินก็คงจะต้องยุบสภานะครับนะเพราะว่าดูแล้วนะก็คงจะยืดเยื้อไปยากผมว่ารัฐบาลคุณอนุทินคงจะรีบเรื่องจ่ายคนละครึ่งนะครับเรื่องของการทำความชัดเจนเรื่องของกัมพูชาให้มันมีแนวทางค่อนข้างจะชัดเจนนะครับนะแล้วผมก็เชื่อว่าคงสุดท้ายนะก็คงจะ ยุบสภานะครับเพราะว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นของท่านรัฐมนตรีนะครับนะก็คงจะถูก ในการถูกถามถูกกระทู้นะเกือบจะทุกสัปดาห์แล้วก็ถ้าเกิดไม่สามารถมาตอบได้เนี่ยผมว่ามันก็จะกลายเป็นข้อมูลให้ทางฝ่าย ฝ่ายค้านเนี่ยเขายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับหรือไม่ก็คุณอนุทินเองก็พอพอรู้สึกว่าสถานการณ์ การบริหารนะครับเข้าที่เข้าทางจัดระบงระเบียบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะประมาณสักสองเดือนกว่าๆผมเชื่อว่าคุณอนุทินก็อาจจะหาทางที่จะยุบสภาเพื่อชิงความได้เปรียบในการเลือกตั้งถูกไหมครับนะผมก็เลยมีความมั่นใจว่าการ เลือกตั้งครั้งหน้านะจะไม่ถึงสี่เดือนจะไม่ถึงหนึ่งมกราสำหรับผมผมมีความว่าเลือกตั้งครั้งหน้าน่าจะมาก่อนปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยก็ขออนุญาตเป็นวิเคราะห์อย่างนี้แล้วครับผมเชื่อว่าพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับนะตอนนี้นะครับนะท่านก็ควรจะต้อง รีบแล้วครับนะเตรียมการเลือกตั้งโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะครับนะโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยผมเชื่อว่าพรรคอื่นเนี่ยเขาค่อนข้างจะเตรียมตัวกันค่อนข้างจะจะดีและเกือบพร้อมแล้วเหลือแต่พรรคเพื่อไทยไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าก็อยากจะให้พรรคเพื่อไทยนะครับนะก็ได้ได้มีการเตรียมตัวเลือกตั้งนะครับทุกคนนะครับโหมดเลือกตั้งเนี่ยผมว่ามาเร็วแน่นอนกว่าปกติครับ